สำบายดีเด้อพี่น้อง สำบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เจอกันกลางป่ามื้อนี้มาหาเห็ด เลาะไปเลาะมาแถวนี้ล่ะพี่น้องแถวป่านี่ แนมเบิ่งจักเห็ดหยังไกลๆแม่นเห็ดปวกอยู่บ่หรือจั่งใดล่ะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง แม่นอีหลีพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง นี่นี่นี่จีบจีบกันเลยออกใหม่ๆไง จีบจีบกันเลยพี่น้องเห็นบ่ อืม มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อุ้ยเจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว อุ้ย โชคมานพี่น้องเอ้ย มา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  เก็บเห็ดปวกนำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ยังได้เก็บเห็ดปวกอยู่เดือนสิบเอ็ดสิบสองเลย มาพี่น้องมานมานี่มานแล้ว เจอแล้วโอ้ย ออกลามไปหอดทางผม มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดปวกนำเฮาเด้อ มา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  ว้าวหลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวคนมาเขาจะสิเก็บก่อน มา นี่ เห็ดปวกกระดอกน้อยๆเด้อพี่น้องบ่ได้ใหญ่เด้ นี่ ดอกน้อยๆเองเด้ บ่ได้ดอกใหญ่ดอกโตอีสังดอก เก็บเห็ดปวกนำกันพี่น้องเอ้ย จักสิออกหลายอะไรแหละเดี๋ยวจังไปสิไปเลาะเบิ่ง ขั้นแรกคือเก็บเอาก่อน เดี๋ยวเขาเจ้ามาว่าสิบ่ได้แกงบ่ได้อ้อ เนาะพี่น้องมาเด้อ เก็บเห็ดปวกนำบ่าวดาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง มาแต่เช้ามื้อนี้ก็ได้มาคนเดียวล่ะ นี่ เก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวก นี่ กล้องก็อยากสั่นในจักหน้อยพี่น้อง ขอโทษนำหลายๆมือมือมือเดียวไหม มามามา นี่ นี่พี่น้อง เห็ดปวกเขาดอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เขาดอหรือเขางั้นแหละ บ่มั่นใจคือกัน เห็นก็ได้เก็บพี่น้องเอ้ย อืม ดอกจุ่มๆทางนี้สองดอก อือหือนี่เนาะ ดินขนาดยังดินแข็งเลยนะนี่ จุ่มๆน้อยๆนี่พี่น้องเห็นบ่ดอกน้อยๆเนี่ยอื้อหือพี่น้องงัดขึ้นมามันออกล่ามบ่หรือจังใดเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันคันออกล่ามก็ถือว่ามานโอ้ดอกนี้คือมาใหญ่แท้อื้อหือใหญ่กว่าหมู่ดอกนี่พี่น้องอืมล่ามมาหอดพี่เซยพี่น้องพี่หอดพี่ล่ามมาหอดพี่เซยเบิ่งแถวนี้ก่อนนี่พี่น้องนี่นี่พี่น้องเห็ดปลวกปลวกเขาดอฝนบ่ตกก็เลยมันเลยอยากแม่นบ่มาเก็บแต่มันก็เหี่ยวพี่น้องเอ้ยคิดว่าหน่อยๆพี่น้องพอได้แกงหน่อยอยู่ได้หมู่หนึ่งนี่ก็ได้พอเป็นแผ่นอยู่แถวนี้คนไม้ออกก่อนปาดอยู่ในไม้นี่พี่น้องออกมาในไม้นี่ออกมาในไม้นี่พี่น้องเอ้ยนี่อือหือโอ้โหเห็นบ่จูมก็มีมีจูมนำมีบานนำนี่แหละน่ะเห็นบ่ทางนี้มีจูมอยู่หน่อยหนึ่งลายตาเนี่ยก็ขอโทษนำลายพี่น้องเลยเห็นบ่ปวกเห็ดปวกเห็ดปวกมาว่าลายใหญ่ห่างพี่น้องถอดเสียมมาใส่เลยนี่ เมื่อวานนี่มันบ่ทันพ้น เขาเจ้ายังบ่ทันเห็นพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นเขาเจ้าเห็นเมื่อวานนี่เรียบร้อยเขาเจ้ามาขุดจิรอ เขาจะเอามาแต่เช้านี่พี่น้อง เลยทัน แม่นโอ้ย จบกันเลย ก็จะเอาเบิด งามบ่พี่น้อง ดอก ดอกกันน้อยๆบางๆเห็นบ่อืม งามเด้อพี่น้องเด้อ พอดีพอดีเลยบ่ได้เฒ่าได้นี่ เบิ่งมาลุ้นตัวนี้เป็นตาสิมีดอกที่ดักว้าวมีเฉย ออกในกลางใหม่เลยพี่น้องเอ้ย เก็บไปเบิดทีละขางเนาะ อือหือปวกเห็ดปวก โอ้หยาบเด้อเห็ดปวกนี่ ดอกน้อยๆแต่ว่าหยาบเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เอาแข็งเอาขามันนำ มีคนมาพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ทัน ออกบ่หลายปานใด เจอหมู่เดียวพอแต่ได้แกง นี่ เจอหมู่เดียวจ้อย กะเลาะเมื่อ ก็บ่เห็นเลย เห็นแต่ห้อยเขาเก็บหลายบอนนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหาเพิ่นบ่เห็นหมู่ที่สอง หมู่เดียวกับหมู่บ่ใหญ่ปานใดพอแต่ได้แกงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ครึมๆแบบ คล้ายๆคือฝนสิตกนี่แหละนิดหนึ่งแหละ ครึมๆเลยตื่นมาก็คือแบบ ครึมๆเลยตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว ยังครึมอยู่ ยังมาพอกันอยู่เที่ยงพี่น้อง บ่โดนก็อยากสิได้เกี่ยวแล้วได้ข้าวครับพี่น้องเอ้ยนี่ สุกเบิดถุงเลยแหละ บ่โดนปานใด ดูพุ มันเป็นข้าวอันสูงเนี่ยพี่น้องมันก็บ่ได้ถี่คือข้าวเตี้ยเด้ เกี่ยวไปแบบว่า ตอนอาเที่ยงแหละนี่เขาเฮาก็ได้ เห็นบ่ ตอนอาเที่ยงมันสิแบบไข่แน่พี่น้องเอ้ย สามไห้ตะกร้าน่ะถือว่างามสุดๆแล้ว ล่มแล้วบ่จักเลยทางนั้นนะสงสัยล่มแล้ว เจ้าผูกหัวเทิงมันจองกิน นี่สามไห้เลี่ยนขึ้นไปนี่ เขานะ <laughs> เรื่องงามพี่น้องเอ้ยทั้งงามแล้วก็หนาพร้อม
อืมหอมอะไรเห็ดปวกอันนี้เนาะ อ้าโถ อุ้ย <laughs> จุกปุกอยู่
คน
ได้อยู่เด้พอได้แกงหน่อยหนึ่ง <laughs> ตอน ตอนเช้าคิดอยากกินแกงเห็ดปวกว่ะ โอ้ยไปได้ในซ้ายอันนี้หมูเดียวบ่นี่
อืม
ได้ไหมสัน
อยู่เทิงๆมันดินแห้งบ่ได้บ่ดินทรายสุ่มเลย คนหาลายเห็นอยู่บ่พวกเขาเอานะนะ
อืม
คนหาลายกระดอกคนคุดจิหลอนไปถูกป่องเนาะยามนี่
อืม แค่โน้นนี่ฮะพุ่นละ บอนเคยเก็บเลย
อืม
บ่มีก็
บ่มี
บอกเลย อ่าได้อยู่เด้อพี่น้องนี่เด้อเห็ดปวกนี่ ได้แล้ว
เครื่องซักผ้าก็ยังบ่ทันเอาลงแต่รถไถใช่ไหมน้อยยืมรถไถเพิ่นมา <laughs> เดี๋ยวจังสิเมื่อส่งเพิ่น
อืมจูมอยู่โอ๊ยตุ๊กตุ๊กตุ๊ก อืมเดี๋ยวแกงนะเบิ่งสิขูดเข้าไป เอาขูดก็ ยัง
ไว้พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
สบายดี